กับกำนัน เมืองสกลนคร กำนันพื้นบ้านนะอันนี้เป็นกลอนล่ำที่บูชา บุคคลที่สำคัญครับยินเสียงนี้ครับเสียงนี้เป็นเสียงจากเวทีกลางครับเวทีเดียว
อ่ะมาโมบุญนำเด้ อ ผ้าห่มหนึ่งผืน
คุณยายอะไรเนาะ
คุณอ่ามรรัตน์
ใจ บ้านการสุขุสุคน
มูลชัยสุข
ที่เดินทางมาจากทางกรุงเทพมหานครครับ
อมรรัต
ขับรถขับล่ามาเนี่ย
น์มนไทยสงฆ์
มูลชัยสุข
โอ้ย
มูลชัยสุข
คืนหนึ่งกับอีกมือหนึ่งเต็มๆแล้วนะครับมีใจศรัทธา
ค่ะ
สิมาโฮมบุญโฮมกุศลมือนี้ครับมาหอดแล้วก็ทางครอบครัวแม่ครัวโรงทานเน่านี่ก็
ผ้าห่มเปี่ยวหนึ่งผืน
หลาย ญาติอาหารการกินบ่เบิดประสนพากับไปกินเด้อพี่น้องครับมา
เงินหนึ่งร้อยบาท
วัดของเฮาแล้วก็กินให้อิ่มนะครับแล้วก็สิมาเบิ่ง ศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮานะครับมื้อนี้ก็มีการแสดงจาก
โอ้ยลูกหยาดเพิ่น
น่าจะเด็กนะ
คุณแม่ชวีวันลำเนินกับศิลปินแห่ง
วางไว้ลูกวางให้เพิ่น
คุณยายอะไร
ชาติ
เด็กหญิงศิล
เนาะ
จากกองแก้ว
นัท
อ๋อเด็กหญิง
เขียว แล้ว
ศิล
ศิลนัท
ก็ทั้ง
นัท
น้อง
นามสกุล
โพเตน
ๆนักศึกษาครับสถาบันภาษาศิลปวัฒนธรรม
สาธิต
มราชภัฏสกลนครของเฮาครับน้องๆเนี่ยครับเพื่อสิลงตัวกับบ่แม่นธรรมดาได้น้องมีใจรักนะฮะมีใจรักในความเป็นวัฒนธรรมอีสานแต่ละเกตแต่ละสาขาแต่ละคณะครับมาโฮมกันครับมาโฮมกันจังได๋มา
สาธิต เอาซองให้นะ เอาจักอัน เอาซองเดียว ซองเดียว
คุณยาย
เป็น ทีมนะฟ้อนทีมล่ำแต่ละชุดการแสดงให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันครับเนี่ยโดยเฉพาะการซ้อมเนี่ยจากคุณพี่นกนี่สวย
แล้วเอาไปมาใส่หัว
<laughs> ซ้อมร้องซ้อมล่ำเนี่ยบ่เป็นธรรมดาได้นะครับเอา
ครับครับครับ
อ่าต่อยอดกันไปพี่น้องครับต่อยอดกฐินหรือต่อยอดผ้าป่าเนี่ยผู้ใดอยากเก็บกับต่อยอดทำบุญไปครับสิบบาทเก้าบาท
บอกให้นางเก้าอี้เป็นหยังถือหนัง
ครับนั่ง
ต่อไป
แขก
นะครับเพื่อยังไงที่ เพื่ออานิสงส์ของการเฮ็ดบุญนี่แหละครับท่านกับให้พ่อประมาณนะครับอย่าท่านหลายพระคุณกับท่าน
คุณยาย
ยายอนุศรีเราแก้ว
โมนาครับบ่หน่อย ท่านหลายกับเจ้าของบ่มีสิกินก็บ่ได้ครับมียี่สิบบาทก็
อนุศรีเนาะ
หนึ่งลูก
ท่านจัก ห้าบาทก็ได้นะมีร้อยท่านจักครึ่งหนึ่งก็ได้มีร้อยท่านจักเจ็ดสิบ ท่านจักสี่สิบก็ได้นะครับเพราะของ
สบาย
ความพร้อมนะครับเนาะ เรื่องของการท่านครับแล้วก็เรื่องของห้องน้ำห้องในครับพี่น้องนั่งลงนะครับกับมีห้องน้ำสะอาดเนาะเวลาพี่น้องเข้าห้องน้ำห้องใน
ยายเอาไปไว้ที่
เบิ่งครับ เดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องๆมาเรียนภาพ
อะไรยากไม่ได้ เป็นหาเมียเนี้ย ให้เงิน
บารมีหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระสังโฆคุ้มกระหม่อม ครับ
สุดยอดขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
เอิ้นหมอลำก่อนเอาไว้ ภาษาของหมอลำขนบจังไหนหนึ่งก่อนนอจังคอยลำทั้งยาว โอละนอ แล้วสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังยังแก้วสามประการจังได้ว่ากุกุสันโธกุณาคมโนกัสสโปโคตโมอาริยเมตโยรวนเตโนพุทโธจงมาปกมาบังสาธุสาจงมากังมาเลียงในวันนี้ โอ้ยละน้อ พระคุณ เอ๋ย แม่นว่าเดี๋ยวนี้ขันสาธุเด้อข้าขอย่อมือไหว้คุณครูทุกทานคุณอาจารย์ข้าขอยกว่าใส่เกาย่อขึ้นใส่เสียนสาธุเด้อขอจะสุให้เปื่อนให้คอเลือนเลวไว้ขอยามีไอรัดสะดวกดีข้อนองกับสับอองของข้าผู้มาลำปอดปงลาคุณว่าหน่วยแก้วมาคำซอยสู้นอกจากนั้นคุณเทพธิดาสาธุเด้อพร้อมกับคุณนาคานาคเนาในนามให้มาแนมกระจังมานอนำคาอีนางลำนักแอวให้แววอยู่เรื่อยก่อนขาใจลงสาธุเด้อกับทั้งคุณองค์ไทยพระโคดมกุศลสั่ง สอนสั่งผู้ขาวบังสุมือบ่มีเว้นบานเว้นตัวฉันลำนี้กับบ่ได้เว้นประมาทแห่งคุณครูสาธุเด้อขอให้สมบูรณ์ดีทุกอันน้ำอยู่ฉันถวายคือว่าคนจิตใจสูงกว่าทุกอันทั้งคายเกิดแก่เจ็บตายนั่นอนิจจังมันบ่เที่ยง พี่น้องเอ๋ยทางสิลบหลีกเลี่ยงไปได้กะบ่มีแต่ว่าดีชั่วนั้นเป็นสิ่งอมตะเฮาสิละสังขารกะอยู่ยงคงที่บ่มีพังเพมางสูญหายได้เป่าตาบโตเท่า ดินฟ้า มันทลาย ทายทอดไว้บอกสิ่งเป็นประวัติสัจจังเวอมตะวาจาบ่ตายมังไอ สิ่ง ถือเป็นสินสมสารทางดีกับสิบเอ็ดเพ่งลงรวมน้ำหมอกเมยหยาดย้อยเย็นจอยผ้าห่มน่วมนกแจนแม่นแจแจห้องยามอรุณผลพุงยุงและหินมันเหมือนสิ้นกะบอมีลมปีน้อยพัดปันตีฟองน้ำในหนองละลอกฟองเพื่อนพุง บัวบานบางอยู่ในหนองเปื่องแล้วปันพักตะนองอีแบบานกลุ่มอยู่ทั่วหนองมองไปหัวหน้าพุ่นเข่าดอมวยกลุ่มซ่อมซอล่อแต่เกี่ยวสีเกี่ยวหลาวส่วนเขาใส่ลาดเห็นกกตานเทินเธออยู่หัวหน้าขวกข้านกกระจิบกระจับน้อยคอยเฝ้าซองบึงห่วงกลางคืนเดือนไงแจ้งขันกลางเว้น มันบ่ซอง ยามกลางคืนผ่านผายดาวดังได้สองสีฝูงนาลีกำลังขึ้นชายหามกำลังหนุ่มผ้ากันถือดอกไม้ห่วงเข่าพองเทียนถูกพังพร้อมสู่วัดบูชาไฟประเพณีไทยเฮาตั้งแต่โบราณคุณ บุญกฐินพัดมาหอดบ้านเตยละบ้านเตยบ้านเตยเลยเขาเนียนใส่กันขลัง มาก่อนเอ้ยนำกันนั่นไห้มันมวนนำกันนั่นไห้มันมวน เฮามาฟอนล้วนควรล้วนควรไอ้ล้วนควรล้วนควรล้วนควรไอ้ล้วนควรล้วนควรเด้อมาแม่ให้มวนกันซ้อนเนียนนามานวลนวลนา เนียนนานวลนวลนาฮักกันนาสัญญากันไว้ฮักกันนาและสัญญากันไว้อย่าปาอย่าไล่กันเด้ออย่าปาอย่าไล่กันเด้อ โอ้ย มันซ่อนยายแลมได้ยายแลมได้ พี่น้องเขาทุกคนกับบ่เท่าใดดอกเบิงสังเกตเบิงยายแลมเถาะซอยกันเด้อ สร้างบุญบ่ท่านจบต้องสร้างอีกกันยายแลมต้องเฮ็ด เฮ็ดอ่าอ่าอ่าขันมาเพลงหลายๆอีกนะ จำเส้นทางไว้ให้ได้ยังบ่ท่านไปยังมีแห้งเฮ็ดสินยังมีแห้งเฮ็ดขันอยู่ โอ้ยท่านหลับฟัง ขั้นแนงใดนั่นจ้ากันนั้นข่อยสิว่าจ้ากันนั้นข่อยสิว่าสิขอลำเตยพามา จะเอาเมียนใส่กันมาเถิดนางพ่อกลางขังลักขมารกกำกันเตยพมามาเถิดนางพ่อกลางขังลักขมารกกำกันเตยพมาไอ้เน ดอกคายโนสะดุดเพยบอกขินน้องก็ แอบอิงนั่นละขอเขาพิงเยียวเป็นผู้อ่อน